สวัสดีครับ ก็มาคุยกันต่อนะครับ เรื่อง STEROID Induced PSYCHOSIS ในคนไข้โควิดที่ได้ Steroid นะครับ อันนี้จะเป็นตอนที่สามนะครับ part ที่สาม part สุดท้ายนะครับ ย้ำก่อนคุยทุกคลิปเลยนะครับ ว่าเอกสารในคลิปนะครับ จะทิ้งลิงก์ Google Drive ไว้ให้ดาวน์โหลดที่คำบรรยายใต้คลิปข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นฟังให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ค่อยไปกดดาวน์โหลดนะครับ เอกสารผมไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ part ที่สามนี้จะคุยเรื่องของการทรีทเมนต์เลยนะครับ ก็ถ้า consult จิตเวชนะครับ ถ้าโรงพยาบาลไหนมีจิตเวชเราได้ consult เขาเนี่ยจะมันจะมีอยู่สามคำถามนะครับ ที่อาจารย์จิตเวชจะถามเสมอนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับผมคนไข้มีโรคจิตเวชมาก่อน admit ไหมนะครับ ถ้ามีเนี่ยมันก็อาจจะเป็น acute on top นะครับ ก็คือหมายถึงว่า คือเคยเป็นโรคเดิมแล้วแล้วอาการมันมาแย่ลงระหว่าง admit อ่าอย่างนี้เป็นต้นก็เรียก acute on top นะครับ ความจริงก็เดี๋ยวเนื่องจากช่องผมนสพเยอะนะครับ ก็ถ้าเอาเต็มๆก็คือ acute ตัวครับ acute on top chronic นะครับผมเนาะอย่างเช่นถ้าจะถ้าจะเจอบ่อยถ้าถ้าเป็น ward med ก็ acute on top chronic ซี เค ดี นะครับก็หมายถึงว่าคนไข้เป็นโรคไตเรื้อรังหรือ ซี เค ดี เดิมนะครับ chronic kidney disease แล้วจู่ๆก็มีโรคอะไรล่ะมีไตวายพุ่งขึ้นมาเงี้ยนะครับผมมีไตแย่ลงอะไรเงี้ยนะครับพุ่งไตพุ่งขึ้นมาต้องไม่ใช่ฮะต้องบอกว่า creatinine rising นะครับผมเนาะภาษาหมอ med เขาพูดกันอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ acute on top chronic ซี เค ดี ก็คือเป็นโรคไตแล้วแล้วไตมันมาแย่ลงอีกนะครับผมเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอาจจะมีโรคทางจิตเวชมาก่อนนะครับผมแล้วก็มาแย่ลงระหว่าง admit นะครับแต่ถ้าไม่มีโรคจิตเวชมาก่อนเนี่ยแปลว่าอาจจะเป็นของใหม่นะครับผมจากอะไรค่อยว่ากันนะครับผมเนาะจากอะไรก็เนี่ยครับเนี่ยที่เคยพูดคลิปที่แล้วนะไซโคซิสสามขานะไซโคคิสโทษครับ <laughs> ไซโคซิสในคนไข้นอนโรงพยาบาลนะครับแยกสามขานี้นะครับคำถามแรกมีโรคจิตเวชอยู่ก่อนหรือเปล่าและที่สองนะครับได้ Steroid อยู่ไหมนะครับถ้าได้เนี่ยได้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็โดสเท่าไหร่นะครับผมถ้าได้มันก็นึกถึง induced psychosis steroid induced psychosis ใช่ไหมครับผมตั้งแต่เมื่อไหร่มันก็จะพอพอจะบอกได้นะครับผมแล้วก็โดสนะถ้าโดสยิ่งสูง ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมันจะช่วยให้มันมันจะช่วยให้พอไกด์ได้ว่าเอ๊ะจะนึกถึง steroid induced psychosis หรือเปล่าผมพูดละเอียดเลยแล้วกันนะครับช่องผมนสพด้วยอย่างเช่นนะครับถ้าได้ Steroid เมื่อสามวันที่แล้วเนี่ยถ้าใครจำคลิปที่แล้วได้เนี่ยจะเนี่ยที่ผมบอกไว้นะว่ามันจะเกิด สามถึงสี่ ส่วนใหญ่ที่เกิดเนี่ยมันจะเกิด สามถึงสี่ วันหลังได้ Steroid นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติคนไข้ได้ Steroid สามวันที่แล้วแล้วมีไซโคซิสเลยเนี่ยก็จะช่วยให้คิดถึง steroid induced psychosis มากขึ้นนะครับว่าอย่างนี้เนาะโดสนะครับผมถ้าจำกันได้นะครับก็ถ้าโดสสูงเนี่ยโอกาสเกิดก็จะมากนะครับเช่นเออได้เพนิซิลลิน มากกว่า แปดสิบ มิลลิกรัม ต่อวันเนี่ยนะครับโอกาสเกิดก็ สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมพูดง่ายก็คือ คนไข้ร้อยคนเนี่ยนะครับที่ได้สเตอร์ได้เพนิซิลลินมากกว่า แปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยมีโอกาสเกิดไซโคซิส สิบแปดจุดสี่ คนนะครับผม สิบแปดจุดสี่ คนฟังยากนะครับน้องครับทำให้เป็นโรคกลมไม่ใช่ไม่ใช่โรคกลมๆเลขกลมๆดีกว่านะพูดง่ายก็คือเอาเอาง่ายกว่านั้นเองเมื่อกี้พูดง่ายอันนี้พูดง่ายๆกว่านะครับ คนไข้ที่ได้เพนิซิลลินมากกว่า แปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน หนึ่งพัน คน นะครับมีโอกาสจะเป็นไซโคซิส หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนอ่ะนี้นะครับ อันต่อมานะครับคำถามที่สามก็คือ lung ดีไหมนะครับคืออย่างนี้ครับ ถ้าดีเนี่ยอาจารย์เขาก็อาจจะให้ยานอนหลับได้นะครับเช่น lorazepam แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยนะครับผมก็ไม่ควรให้นะครับเพราะว่าถ้าปอดไม่ดีนะครับเราไปให้ยานอนหลับบางทีหลับลึกมากเนี่ยคนไข้มันหยุดหายใจ <laughs> นะครับผมก็เสี่ยง hypoxia นะครับ ทีนี้ตัวอย่างออเดอร์ดีกว่านะครับผมนะครับ เตือนกันก่อนนะครับคำเตือนนะครับออเดอร์นี่ยกมาเพื่อเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับควร consult จิตเวชเสมอเพราะอะไรครับหนึ่งเลยนะครับผมอาจจะต้องมีการปรับ dose antipsychotic นะครับ แล้ว antipsychotic บางตัวมันก็มี side effect นะครับ เช่นอ่าพูดเลยแล้วกันนะครับเช่นพวก extra pyramidal อี พี เอส นะครับ side effect เนาะพวกแข็งคอแข็งอะไรเงี้ยทั้งหลายนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องมีการ monitor side effect กันใช่ไหมครับโดยเฉพาะพวก extra pyramidal syndrome อะไรพวกนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลข้อแรกในการ consult จิตเวชนะอันที่สองนะครับอันนี้ยิ่งสำคัญกว่าเลยนะครับเพื่อการดูแลต่อเนื่องครับเพราะว่าบางทีเนี่ยสมมติคนไข้ discharge แล้วอะไรเงี้ยนะครับผมอาจจะต้องมีการนัด follow up ต่อที่ โอ พี ดี จิตเวชหลัง discharge ครับ เพื่อจะได้ดูไงนะครับว่าเฮ้ยเป็น เป็น steroid induced psychosis จริงๆนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยเป็น schizophrenia ที่เพิ่งมาเริ่มเป็นตอน admit เนาะใช่ไหมครับเพราะว่าสมมติคนไข้ discharge ไปแล้วเนี่ยก็คงจะไม่ได้สเตียรอยด์แล้วนะครับผมเนาะ ถ้ามานัดอีกทีนึงเนี่ยพอไม่ได้สเตียรอยด์มาแล้วเนี่ยมันก็ถ้าเป็น steroid induced จริงนะครับผมถ้าเป็น steroid induced psychosis เนี่ย พอไม่ได้สเตียรอยด์เนี่ยมันก็น่าจะหายเนอะใช่ไหมครับผมแต่ถ้าคนไข้ยังมีอาการอยู่อาจจะไม่ใช่แล้วนะอาจจะต้องไปคิดถึงโรคจิตเวชหรือเปล่านะครับหรือเป็นพวกโรคออร์แกนิกโรคทางกายอื่นๆที่ทำให้มีไซโคซิสหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ตัวอย่างออเดอร์นะครับ ก็เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับว่าทำไมต้อง consult นะครับหนึ่งนะครับพวกต้องปรับ dose กับ monitor side effect อันที่สองนะครับต้อง follow up เนาะถ้าเป็น steroid induced psychosis เนี่ยพอไม่ได้สเตียรอยด์แล้วมันก็น่าจะหายนะครับผมแต่ถ้านัดจิตเวชแล้วยังเป็นอยู่อาจจะเป็น อ่า เป็น schizophrenia หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะตัวอย่างออเดอร์นะครับ ก็ haloperidol สองจุดห้า มิลลิกรัม ไอ เอ็ม พี เอ็น for ก้าวร้าวหรือวุ่นวายทุก สิบสอง ชั่วโมงนะครับ STEROID Induced PSYCHOSIS เนี่ยถ้าเขาจะให้ antipsychotic เนี่ยเขาจะให้เป็น low dose นะครับ low dose atypical antipsychotic ด้วยนะครับก็ ถ้ายาที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่มีก็คือ risperidone นะครับหนึ่งนะครับหนึ่งคูณ เอส เอส นะครับผม ถ้าลังดีเขาจะให้ยานอนหลับด้วยนะครับ lorazepam ศูนย์จุดห้า หนึ่งคูณ เอส เอส นะครับผม ไอ้นี่สำคัญนะครับ suicidal precaution นะครับเพราะว่าถ้าจำได้นะครับ ในคลิปที่แล้วผมคุยไปแล้วว่านอกจาก psychosis แล้วเนี่ยบางคนจะมี depression ด้วยนะครับผม อาจจะคิดถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยนะครับอย่างคนไข้ที่ผมเคยเจอเนี่ยก็คือ ถ้าไม่ได้กลับบ้านนะจะฆ่าตัวตายจะโดดตึกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ออเดอร์ไปด้วยนะครับว่า suicidal precaution ทีนี้ suicidal precaution มันทำอะไรบ้างครับ มันก็คือเรามาดูครับ ว่าหลักการนะก็มาคือดูว่าคนไข้เนี่ยถ้าจะฆ่าตัวตายเนี่ยเขาจะทำอะไรได้บ้างนะครับผม ที่เจอกันบ่อยๆก็โดดตึกใช่ไหมครับโดดตึกแขวนคอแล้วก็ยิงตัวตายนะครับ ไอ้ยิงตัวตายเนี่ยจะตัดทิ้งได้นะครับเพราะว่าในโรงพยาบาลผมไม่น่าจะมีปืนนะครับผมยกเว้นว่ามีคนไข้พกมานะครับ ตัดทิ้งไปก่อนนะครับผม อันที่สองนะครับก็คือพวกแขวนคอนั่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระวังของที่เป็นเส้นๆนะครับพวกน้ำเกลือเนี่ยแขวนคอตายได้เลย นะครับผมเนาะ อันที่สามนะครับโดดตึกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังระเบียงใช่ไหมครับผมถ้ามีระเบียงประตูเปิดไประเบียงเนี่ยประตูตรงเตียงคนไข้อาจจะต้องล็อกนะครับเนาะโอเค อันสุดท้ายนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้า off Steroid ได้ก็ดีนะเพราะชื่อก็บอกใช่ไหมครับ steroid induced psychosis เนาะเป็น psychosis จากสเตียรอยด์นะครับแต่บางทีมันก็มันก็ off ไม่ได้ครับก็อาจจะลองลดโดสไหมล่ะ นะครับผม เนาะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เมื่อไหร่นะครับที่ลดโดสหรือ off Steroid ไม่ได้นะครับถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินโป้งเลยก็คือบอกว่าก็มันจำเป็นต้องใช้สเตียรอยด์อยู่นะครับอย่างเช่นคนไข้โควิดที่ยังมี sat drop อยู่นะครับ chest X-ray ยังมี infiltration เยอะๆนะครับยังเยินอยู่เนี่ยนะครับผมไปลดสเตียรอยด์ งานมันอาจจะเข้านะครับผมเนาะก็คงต้องให้ต่อนะครับผมก็ อย่างนี้มันก็ off หรือลดโดสไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือ อันนี้ผมแถมให้นะถ้าเป็นคนไข้โรคอื่นนะครับอย่างเช่นคนไข้ เอส แอล อี นะครับที่ไตไม่ดีนะครับผมมันก็ต้องใช้สเตียรอยด์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผม เนาะ มีอาจารย์เบดบางท่านพูดเลยนะครับว่าในคนไข้ เอ็น พี เอส แอล อี นะครับหรือ Neuropsychiatric Systematic Lupus Erythematosus นะครับชื่อยาวๆนะครับผม ก็คือ เอส แอล อี ที่มีอาการทาง neuro อาการทางไซคายนะครับ ที่ treat ด้วยสเตียรอยด์แล้วยิ่ง treat ยิ่งเพ้อเนี่ยให้ไดให้เขียน steroid induced psychosis ไว้ด้วย นะครับเนาะ สรุปกรอบสุดท้ายนะครับเมื่อไหร่ที่ลดคือถ้าเป็นสเตียรอยด์เจอคนไข้ steroid induced psychosis เนี่ยนอกจากเราจะออเดอร์พวกยา antipsychotic แล้วเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะ off Steroid หรือลดโดสสเตียรอยด์นะครับแต่บางเกแต่บางกรณีเนี่ยมันก็มันก็ off หรือลดโดสไม่ได้นะครับตอบแบบกำปั้นทุบดินก็คือ ตอบแบบกำปั้นทุบดินนะครับ ก็คือยังจำเป็นต้องใช้อ่ะนะครับผมถ้าคนไข้โควิดก็ ยังมี Sat Drop ใช่ไหมครับ chest X-ray ยังเยินอยู่เงี้ยนะครับถ้าเป็นโรคอื่นนะครับ ก็อย่างเช่น เอส แอล อี นะครับที่ทีด้วย Steroid แล้วเฮ้ยยิ่งทียิ่งเพ้อคนไข้ยิ่งเพ้อนะครับก็ให้เฉียน steroid induced psychosis ไปด้วยนะครับโอเคครับจบคลิปตอนที่สามแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ